มีคน ฝาก มาไล่ออนไลน์มาหลังไม่เนาะครับผม เดี๋ยวผมขอจัดเพลงนี้ให้กันแล้วกันนะครับผมเพื่อนขออ่านอีกฝั่งของพระจันทร์ แล้วก็เพลงตลอดชีวิตของวงผมยังลงมาท่านใดจากเพลงเลยครับ <laughs> ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขอมอบเพลงนี้แทนกันแล้วกันนะครับเนาะ ค้อนไม้กับเรือนะครับผ่านไปแล้ว ต่อกันเลยนะครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวอ่าน เสียงชัด ไม่ติดขัดแต่ภาพค้างเหรอครับเอาภาพค้างเอามีแต่คนบอกว่าภาพค้างภาพมันคือสิค้าง ในสวีเดนไม่ค้างชัดเจนมากค่ะ เน็ตไม่ค้างอ๋ออันไลฟ์ไม่ค้างแต่ค่ะเน็ตค้างมันบ่ครับ <laughs> มีคนบอกว่าบ่ค้าง ค้างค่ะเอา ชัดเจนเอาคนบอกชัดเจนกันหลาย คนบอกค้างก็มีไปเนี่ยโอ้ มาผมก็ว่าเน็ตผมกะ ว่าเน็ตผมก็แห้งอยู่นะ มวนมวนค่ะขอบคุณครับผม บ่ค้างเนาะครับเนาะบ่ค้างเนาะ เดี๋ยวผมมองเพลงนี้ต่อกันแล้วกันนะครับผม เพลงใต้นะครับ เพลงนี้
ต่อให้ฟ้าดินสลายก็ยัง
มาก และขว้างถั่วออกจากหน้าต่าง
เป็น เธอ
เจ้าเด็กซื่อบื้อ แจ็ค
ขอสัญญาว่า
ไปบนห้องใต้หลังคาเล็กๆของเขา
นับจากนี้ จะจงรักภักดีต่อเธอ
ขายวัว
ขอบใจเธอ ที่มารักให้คน
บนที่นอนและเผลอ
อย่างฉัน
ส่องแส